ไหน
นี่ครับ หนูท้องขาวอีกแล้ว มาแต่เช้า มาครับ เอา นี่ครับ เอฟซีกันนะครับ หนึ่งแต้ม สูตรเก่าเหมือนเดิม
วันนี้ก็มายามหมายเก่าครับพี่น้อง หลังจากที่งวดครั้งที่แล้ว ใส่ครับโบติดเลยครับเลย
อันนี้
ใส่บ่วงครับมื้อนี้ ใส่บ่วงพร้อมใส่กับพร้อม สั่นตอกพร้อมมื้อนี้ สามเซียนผู้ใดสิหมานมื้อนี้ถ้าเบิ่งครับ
มันไม่ใช่แนวอ่ะมันไม่ใช่แนวของอามา
ใส่เหยื่อสูตรเด็ดเลยนะ
โอ้มันไม่ใช่แนวของอามามือโปรเลยอ่ะ โอ้ตาย
มาเบิ่งมื้อนี้หมายบ่ มันยังไปทัวร์อยู่แต่ว่ามันยังทีอยู่
นี่มันจะใช่
เริ่มมาเรื่อยๆนะ
มาเบิ่งนี่หู้บ่น่ะ หู้เหรอเนี่ย เอาของมาหูดกล่องกันนะ ลักๆมือนี่ก็ทั้งปลายางหรือเปล่านี่ อันตอบ
รู้เรื่อง รวดกับรวดจำเป็นเว้ย เดี๋ยวพอถือทหาร หาซื้อกับบ่มีเว้ย
ถึงมีละงาน <laughs> ถึงงานมีละ งามไหมโอเค อย่ามิ่งเลยเดียว แล้วและพอแล้วอย่าไปจำอะไร
นะครับ ตามนี้ครับ ประมาณครับ เอาอยู่
เอาอะไร แล้ว
มาไปไหนเลย
บ่เลี้ยวไกลกับมีมันอย่าง
มวยอย่าว่าดิพูดนะ
คน
เอาไปก็ได้ยังบ่ ตอนนี้ก็ใส่บ่วงกับแล้วครับเดี๋ยวรอชมผลงานขึ้นนี่ครับ เดี๋ยวเจอเซียนอาร์มสั้นตอก
ฝากติดตามครับพี่น้อง
ยังซีนบ่มือนี่
มาแรง ฝากติดตามมาแรงครับพี่น้องมาแรง คู่ครับ แก้ว มาครับพี่น้องกับตำบักหุ่งเด็ก กินข้าว พอไม่แห้งก่อนเข้าไม้ยามหนูครับพี่น้อง มากินข้าวน้องกันครับ
คนเศร้าแหละ
หลังจากคนเศร้าแล้วก็ได้เวลา บักตั้มบอกกี่พึ่งลอกคนหนูแมงสวยหน่อยก็หลอกเลย
สวัสดีพี่น้องครับ พบกับทีมบ้านนอกยังสวยอีกแล้วครับวันนี้ ตอนค่ำก็ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วมั้งครับมายามหนูครับ เรียกว่าจะมาตั้งแต่ ทุ่มกว่าๆแล้วฝนมันตก ก็เลยไม่ได้มาตก ชั่วโมงกว่าๆ เดือนก็หงายอยู่ ไม่รู้ว่าจะ เข่ากลับหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องไปดูกัน
แต่ว่า
ได้ปะ
ค่าน้ำนะครับพี่น้อง น้ำขัง
อ้าว
หนูทองขาวครับ
หนูทองขาวได้
หนูทองขาวกับหนูคือกันครับ
หนูกัน เอาเราพี่น้องเลย มาหลังแรกเลย
ได้ประมาณมาแล้ว
เอ๊ะตรงนี้หนาให้อามาสั่นตรงนี้
หนู บอกครับ งูอยู่สิ
ได้อยู่ ติดบ่
ขาว ขาด
ฮะ
ขาว
ตายยัง
ยัง
เหยียบคอนไว้ดิ อ้าวแต้มที่2ครับพี่น้องเอ้ย
สองนี่นะ
ใช่ไหม
นี่ไง ติดครับ
ติดบ่ ไหน
นี่ครับ หนูท้องขาวอีกแล้ว
แจ๋ว
สงสัยจะชอบข้าวโพดครับไม่ค่อยชอบหนู แต้มไปแล้ว
แจ๋วแจ๋ว สาม
ตัวเมื่อกี้
พอสามแต้มครับไป
สามแต้มแล้วครับ
จะไปดูไอ้ดูบ่วง
อยู่ที่นี่
ได้มัดไว้เนี่ย นี่หลัง
ทำงาน
บ่วงไม่ทำงาน
ครับ มดเจาะ หนูท้องขาวอีกแล้วเลย
ลื่น แนวสะเลย
ไม่ส่ง กินหนู โอ้ย
สรุปท้ายเรื่อง หนูเข้ากับวงเดือนสี่ตัว แต่เป็นหนูท้องขาว ส่วนบ่วง หนูไม่เข้าเลย กินแห้ว ฟาว ส่วนสั่นตอก บ่เข้าจักตัว กินแห้ว วันนี้กินหนูเข้ากับวงเดือน หนูท้องขาว ใส่หน่อไม้ส้มหลายๆ ว้าว แจ๋ว แง้วแง้ว